นะลูกชายไม่พอใจพ่อ
ค่ะ
หาว่าพ่อไปเข้าข้างเมียใหม่
อ๋อ
เอามีดเนี่ยแทงพ่อเอาจอบเนี่ยทุบซ้ำอีกสุดท้ายพ่อเสียชีวิตนะฮะอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดรับความซ่าจากแฟนต้าไปเคี้ยวให้มันกว่าเดิม ไปฟินกับทุกรสชาติจะรสไหนก็อร่อยเท่ากันสนุกสุดซ่าจากแฟนต้าคู่สแน็ค
ใหม่ Redmi Note 12 Pro 5G แสงน้อย Move เยอะก็คมชัดไม่สั่น smooth ไม่มีสะดุดพร้อมตลอดเพื่อทุกช็อตที่ใช่ Redmi Note 12 Series
ผมเข้ม เข้มทุกเช้า นี่ก็เข้ม เข้มกลมกล่อมเข้มทุกวันกับเบอร์ดี้3 in 1โรบัสต้าเบอร์ดี้30 ปีเข้มเคียงข้างคุณ
เคี้ยวนานโตไวใบตั้ง
เต็มเมล็ดเต็มฝัก ลำใหญ่น้ำหนักดี
เอื้อมให้ถึง ความสำเร็จ ด้วย
40 มงกุฎ
ธาตุอาหารต่อเนื่องมีแมกนีเซียมมีซัลเฟอร์มีสังเคราะห์แสงดี สูตรสำเร็จไกลแค่เอื้อม ปุ๋ยตรามงกุฎ4000ปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
พวกเราดูแลตัวเองขนาดนี้อ่ะแต่ทำไมผมพวกเราเป็นแบบนี้อ่ะ
ลองนี่ซันซิล Natural Bioactive ใหม่ด้วยพลัง Moringa Oil และสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยฟื้นบำรุงล้ำลึกให้ผมดูแข็งแรงเงางามขึ้น ใหม่ซันซิล Natural
Roller Coaster Jumbo มันฝรั่งแผ่นใหญ่ อร่อยเต็มคำ Roller Coaster Jumbo
ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ ยามเธอสายเอวสายเอว
เข้ม
อร่อย
สดชื่น
ร้อนนี้มาเซ็กซี่เซ็กซี่ชงเย็นสนุกกับเนสกาแฟ
ดาวนี่ซันไรส์เฟรช ถ้าตากข้ามคืนทำให้ผ้าเหม็นอับ แค่ใช้ดาวนี่ซันไรส์เฟรชแม้ตากในร่มข้ามคืนผ้าก็หอมเหมือนตากแดด มั่นใจใช้ดาวนี่
เครียด
รู้ไหม การมองสีเขียวช่วยลดความเครียดได้
เครียดเว้ย
แต่ถ้าเอาไม่อยู่ รู้ใจมีบริการเสริมรถทดแทนระหว่างซ่อม
ราคานี้ได้รถทดแทนด้วยเหรอ
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด 30%
ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulders สูตรใหม่ บอกลารังแคมัน พร้อมให้ผมนุ่ม ดุจแพรไหม
ราคายืนหนึ่งที่แมคโครองุ่นแดงไร้เมล็ดออสเตรเลียกิโลกรัมละ119 บาท อิชิตันกรีนที280 มิลลิลิตรแพ็คละ51 บาท โอโม่พลัสน้ำยาซักผ้าแพ็คละ79 บาท แอรี่พัดลมตั้งโต๊ะ16 นิ้วเครื่องละ469 บาท ถึง 2 พฤษภาคมนี้ที่แมคโคร
ไม่มีอะไร
อากาศร้อนๆก็เย็นทันใจ
แถมสะอาดมั่นใจได้
Perfecting the air.
Daikin.
รังสรรค์ทุกช่วงเวลาของคุณ ด้วยมอคโคนาโกเครมาให้เต็มรสอาราบิก้าผสานชั้นเครมาที่นุ่มละมุน สัมผัสความหอมอร่อย มอคโคนาโกเครมา
ไม่ง่ายเลยที่ผ้าขาวจะกลับมาดูขาว ผ้าขาวดูเหลืองขึ้น เพราะคุณทำให้ผ้าขาวขึ้นไม่ถูกวิธี ลอง Vanish Crystal White ใช้ผงซักฟอกแล้วเพิ่ม Vanish สูตรที่ช่วยให้ผ้าขาว ดูขาวขึ้นถึง 5 ระดับ รองเท้าถุงเท้าขาวที่สกปรกเต็มไปด้วยแบคทีเรีย ใช้ Vanish ที่มี Active Oxygen ช่วยขจัดคราบและช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ดูขาวขึ้นและช่วยขจัดเชื้อแบคทีเรีย ใช้ Vanish Crystal White คงความสดใสให้ผ้าสวยด้วย Vanish
คราบดุตัวพ่อ คราบดื้อตัวลูก
ต้องเจอพลังซักสะอาดตัวแม่ เผาซุปเปอร์
ให้ผ้าขาวขาวสะอาด หอมปังระดับซุปเปอร์พลังซักตัวแม่ต้องเผาซุปเปอร์
เสริมลูกน้อยด้วยนมที่มีสฟิงโกไมอิลิน เลือก S26 Go สูตรเฉพาะที่มีสฟิงโกไมอิลิน
ดูนี่สิครับ
S26 Go มี
ฟิลลี่ทวินช็อกโก้กลิ่นส้มและกลิ่นบลูเบอร์รี่ 2 ชิ้นจัมโบ้อร่อยฟินช็อกโก้ฟรุตตี้
ความสำเร็จคือการไม่หยุดตั้งเป้าหมาย และไม่หยุดลงมือทำ แค่เชื่อมั่นว่าทำได้ ทุกความฝันก็เป็นจริง ใหม่ Next Gen Ford Ranger Stormtrak จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
เหมือนจุดจะหาย แต่ทำไมเกิดซ้ำ อยากจบต้องฝังกลบด้วยนีเวียซุปเปอร์เทนเหนือกว่าด้วยไนอาซินาไมด์และซุปเปอร์วิตามิน 100 เท่า ช่วยลดเลือนจุดดำดื้อที่ต้นตอใน 7 วัน แพ็คคู่ราคาพิเศษเพียง 299 บาท รีบ bright เลย ถึง 31 พฤษภาคมนี้
สนับสนุนโดย AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย ใครๆ ก็รักเครื่องกรองน้ำเซฟ เพราะทุกหยดคือความสะอาดโทร 1210 ใหม่พื้นชมพูสวยพิงค์จากเกอร์ลี่แก๊ง เขียนบีบส่งง่ายๆเพียงเท่านี้ลุ้นรางวัลไปต่อยอดสร้างอาชีพแจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนวันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2566 นมเปรี้ยวดัชมิลกูดดี้รวมประโยชน์ดีๆให้คุณทุกวัน ยาหมองน้ำเสียงเพียวอิ้วตอบโจทย์เรื่องการบรรเทา ท้องอืดเคี้ยว Air X Air X ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้กันนะฮะที่พัทลุงนะครับแม่ลูกฆ่าพ่ออีกแล้วนะฮะ
ค่ะ